เอาเขาเจ้าให้บ่วงไปไสเนี่ย ก็ว่ามีบ่วง
นี่มีปลาแอบด้วยว่ะ
ปลาหยัง
ปลาซ่อน
ฮะ
ปลาซ่อน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อนะครับผม พี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเด้อนะครับ
อ่านี่เด้ออา
ฮะ กินข้าวบ่แม่เต้สั่งเซเว่นให้ เดี๋ยวๆแป๊บหนึ่ง
ตั้ง แป้งยาสีฟันมากันนะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทั้งสองท่านครับอยู่หั้น
เอ้าใส่ส่วนนะ
ฟ้าหน้ามาแหล่แท้ มากินข้าวเช้านำกันครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีแม่แอด้วยนะครับ FC เบลนี่แม่แอนครับ สวัสดีครับ สวัสดีแม่แอด้วยนะครับผม คือบ่พากันนอนล่ะลูก เพิ่งฮอดหน้างานครับผม พอดีที่แรกว่าสิพากันไปนอนอยู่ในวัด พอดี เขาเจ้ากำลังเฮ็ดอิหยังวะ ประเพณีเฮ็ดอันนี้
เอาไปกิน
กำลังโฮมบุญกันครับ คนหลายแรง พวกผมเลย มาหารีสอร์ทเช่าอยู่ข้างนี้เลยได้รีสอร์ทคืนละ400ใครอยู่ครับได้ห้องถูกอยู่ครับ ใครว่าก็ ลำแล้วก็สิมานอนต่อจัก ออกเที่ยงเนาะก็สิมานอนต่อแล้วจั่งสิพากัน ไปงานบ้านไผ่ต่อนะครับ ให้พี่เบลเลี้ยงได้ทิปหลาย <laughs> แม่วะ
140เนาะเมื่อคืน
เมื่อคืนไอ้เบลว่าไอ้เบลได้140ครับแม่
ยิ้มบ่เมื่อยหลาย
ยิ้มตั้งแต่แหงเนาะ
แต่ว่าพี่น้อง <coughs> บ้านธาตุหลายอีหลีครับ
มีแต่วัยรุ่น
ส่วนหลายมีแต่วัยรุ่นเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ ผู้เฒ่าก็หลายเดะที่แรกอะ เขาเจ้าตีกันหลายเลยแบบ ผู้เฒ่าก็ค่อยเมือ แม่ว่าเลี้ยงน้องเลยแม่ว่า
อย่างน้องนะแม่น้องมันได้700-800หน้าเวที
เขาเจ้า น่าจะตาฝาดเขาเจ้าเล่น
เออ
ไปเตรียมฮอดแล้ว อะ
สร้างมาบ่บ่สร้างสิสร้าง
เออเดี๋ยวให้แม่เต้สั่งนำ
ฟังนะ
ยังขั้นแปลง
เครื่องฟัน กับ
กับน้ำโค้กอยากกินน้ำโค้กแห้งเลยตอนนี้ เดี๋ยวผมเอาเงินให้ครับ
<coughs> น้ำแข็งบ่ แก้วบ่
เอาแล้วเจ้าต้องเชิงครับ
เอาลงมียาสีฟันนี่
อืมสิหมดแล้วเนี่ย พี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเด้อครับผม ได้คะน้า กับ หมูชิ้น กับไข่เจียวนะครับ
จับอยู่เลย
แซ่บบ่ ของข้อยคือบ่เผ็ดวะข้อยว่าเผ็ดจักหน่อย สวัสดีครับสวัสดีน้องทั้งหกท่านครับ แต่ว่าอ้ายแล้วงานวันที่นี้หลายก็สิเลยไปนอนบ้านแม่เลยแม่นบ่16ค่อยมากินซอยจุ๊แม่ว่า16ค่อยมากินซอยจุ๊แม่ว่ะ
ไปอยู่
16ยังรับปากบ่ได้นะครับ เดี๋ยวบอกอ้าย ว่าสิไปเฮ็ดธุระ สวัสดีครับผม มากินข้าวเช้าเด้อครับแม่ อ้ายเจ้าสั่งหยัง หมูกรอบติ
ขนาด แต่ว่าขนาดบ่มีหรอ
ของข้อยคะน้าบักหลายวะ พี่น้องครับ งานกับหม้องพักนี่ห่างกันประมาณ400เมตรครับ ใกล้แรงครับพี่น้อง อืมเริ่มถือลองพิม
เดี๋ยวไป
มื้อแลงจั่งซี้ แต่งหน้าอยู่นี่บ่จั่งออกไป กินกินลูกสิได้หาหม้องนอนครับแม่ อันนี้ท่าเขาเจ้าเก็บห้องให้อยู่ครับ เพราะว่า มันว่างแต่ห้อง500อันนี้เขาเจ้าเลยว่า ประมาณ10นาที20นาทีเพิ่นสิเก็บห้องแล้วจั่งสิแล้วครับ เขาเจ้าเลยว่าคันรอ ก็สิได้ห้อง400ผมเลยพากันรอเอาห้อง400ครับ
เจอเงินปึกใหญ่ตกอยู่ข้างถนน100,000 บาทที่ใครๆอาจไขว่คว้า แต่สำหรับน้ำฝนเขาคิดแค่มันไม่ใช่ของเราที่ยายเคยสอนน้ำฝน รีบแจ้งตำรวจเพื่อตามหาเจ้าของเงินจึงได้กลับคืนสู่นางปุ๊ผู้เป็นเจ้าของที่ทำหล่นโดยไม่รู้ตัว เรื่องราวความซื่อสัตย์ของน้ำฝนกลายเป็นที่พูดถึงในวงกว้าง และนำพาโอกาสดีๆ มาให้เขา เมื่อเจ้าของลานรับซื้อยางพาราตัดสินใจรับเขาเข้าทำงาน
พี่น้องซื้อบัตรกลุ่มปิดไปเนาะครับมื้อแลงนี่ พบพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่ารับรองความม่วน ม่วนกว่าเก่าแน่นอนครับ
นะครับพี่น้อง
อ๋อพอดี เดี๋ยว อั่น ท่าเขาเจ้าเก็บห้องก่อนอ้าย ประมาณ15 นาที
มักตัวนี้อยู่เนาะ
คนหลายเลยติอ้าย
สิมายากว่ะ
เบิ่งแต่หม้องจอดรถเรียงจนมาฮอดหม้องหน้าปากรีสอร์ท
คนเหนือ อันนี้คืออะไรน้อง อันนี้คืออะไรน้อง กินข้าวภาษาเหนือพูดว่า อันนี้ข้าวบังจอ ข้าวบังจอ ลองพูดภาษาเหนือดูดิว่าเขารู้ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีพี่นาด้วยนะครับผม อร่อยไหมครับน้า อร่อยครับผม พี่นามากินข้าวนะฮะ แต่พี่นาน่าจะ กินไม่ได้ ต้อง เพราะตอนนี้กินกับคะน้าหมู ชิ้นฮะ
เป็นคนเหนือ เป็นคนกินอิ่มก่อนนอนแต่ตื่นมาพรุ่งนี้มีจริง
จริงค่ะ เพราะตอนนี้นะคะ ช่วยบล็อกแล้วก็ช่วย burn ไขมันนะคะ แม้แต่ตอนนอนค่ะ
แล้ว สวยค่ะไปอยากจะร้อง ชายคนนี้กำลังทำให้ทุกคนทึ่งเพราะในระหว่างการประชุมใหญ่ของโรงเรียนเขาเห็นโอกาสทองที่จะลองทำช็อตบาสที่โหดที่สุดแต่ถ้าเขาพลาดขึ้นมาก็แค่อายคนทั้งโรงเรียนแต่ว่าเขา
มีโอกาสจะไปเลี้ยงชาบูขอบคุณครับ ขอบคุณพี่นาล่วงหน้าด้วยนะครับผม พี่นามีร้านเปิดใหม่อ่ะที่ขอนแก่น มันเป็นแบบว่า บุฟเฟ่ แซลมอน แล้วก็พวก เนื้อโคขุนฮะ แล้วก็พวก เนื้อพรีเมียมครับผม แล้วก็ อาหารทะเลแบบอย่างนี้เลยพี่นา
ห้องนี้บ่ได้เพิ่น
อยู่ทางหลังไปอยู่ครับ
หึ ไม่ได้ว่างเหรอ
ทีแรกผมว่าสิเอาห้อง500ทีนี้เพิ่นเลยเห็นว่า อั่น สิเช่าสองห้องเพิ่นเลยฟ้าวไปเคลียร์ห้อง400ให้ อ้ายมาอ้ายพ้อทางดินแดงนำคือหมู่ผมบ่
มาทำกัน
ป๊าดทางสุดยอดเลยอะ
ผมคือดีแต่ว่าทางดี
เอาถ้ารถบัส <coughs> จับ GPS แล้วสอนหน่อย
แต่มันอ้อมมันสิเป็นถนนใหญ่อะที่แบบดีเลยอะ
แม่กันอ้อมบ่ มันฝนแล้วมื้อนี้
น้องนิกคือบ่มานำหมู่ อั่น น้องนิกปอดอักเสบครับแม่ แม่นบ่อ้ายปอดอักเสบแม่นบ่ หมอเลยให้พักตัว ฟื้น
อือฮึ
พักฟื้นตัวนะครับ อ้ายเรานอนนี่แล้วมื้ออื่นเช้าเราจั่งออกบ่ครับแบบให้มันเวลาเที่ยงเราจั่งออกบ่
เราไปลำก่อนนะ
บ่หมายถึงว่าเราลำมาแล้วเราก็มากลับมานอนนี่เที่ยงเราจั่งออกแม่นบ่ครับ
ซั่นนะ กลับมาพอได้อาบน้ำ จั่งบ่ได้ไปหาอาบอยู่วัด แต่ได้อาบน้ำนอนไสก็ได้ อือ
อื้อหือ ทำไมเฮาบ่มีติเดะ
อยู่ดารากันไป 10 นาทีบักหลายโดน
เนาะ สมัยเรามี
มันเปลี่ยนโลโก้ไว้
แม่นครับ ผมโทรถามเลาว่าพักไส เลาว่าพักรีสอร์ท ห้องละ400เลยโทรถามอ้ายว่าอ้ายมาบ่
พ่อเขาอยู่เทียนพ่อพี่อุเทน
อยู่ไสครับอยู่ในวัดบ่
อยู่วัด ถามแล้วก็โอ้ย ตอบให้กรรมการเลย
วัดน้อยติ
ฮะ
มันน้อยบ่วัด
นะพี่น้องครับขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับผมพอดีห้องแล้วแล้วนะครับผมจะได้ไปโอนเงินค่าห้องนะครับ ขอบคุณพี่น้องซุผู้ซุ
ห้องนี้หลาย